สวัสดีครับ มา พบ เจอกันเช่นเดิม เสียงอาจจะไม่ชัดเด้อเพราะว่าโอ้โหเป็นหวัด ขึ้นจมูก อ่ากับข้าวกับข้าวครับผมกับช่องสำราญบ้านนา ตามภาพเลยนะ ต้มแซ่บปลานิล อ่ายี่สิบบาทซื้อจากโรงอาหารนะครับ <coughs> ถ้าเป็นตัวเนี่ยเขาเรียกหัวหางหัวหางสี่สิบบาท คือครึ่งหนึ่งยี่สิบบาทอ่า อันนี้ผมก็ซื้อมาสี่สิบบาทแต่อันเนี้ยครึ่งหนึ่งยี่สิบบาท นี่ครับ แซ่บ เผ็ด จี๊ดจ๊าดหน่อยอันนี้ยี่สิบบาท อ่า และนี่คือนี่อีกยี่สิบบาทครับผัดวุ้นเส้นอ่าผัดวุ้นเส้นใส่ ตามภาพเลย อันนี้ก็ยี่สิบบาทอันนั้นก็ยี่สิบบาทเป็นสี่สิบบาท แซ่บแซ่บสไตล์สำราญบ้านนา ข้าวห้าบาท เออ ครับ โอเคครับขอบคุณมาก ใครที่เข้ามา ดูจนจบหรือ เข้ามาคอมเมนต์อะไรก็โอเคครับขอบคุณมากๆครับผม